มาตั้งที่นี่เรื่อยละ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมป้อมมานอมนะครับตอนนี้ก็อยู่ถนนราชอ่ากระประพฤกษ์นะครับกมที่ หนึ่งบวกสองร้อยนะครับตอนนี้ผมอยู่บริเวณที่ ปลอดภัยนะครับวันนี้นะครับเป็นวันพุธที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นร้าน เปลี่ยนนะครับพวกยางปัดน้ำฝนนะครับรถผมมันเพราะตรงนั้นมันจอดไม่ได้นะครับผมจะพา ท่านผู้ชมนะครับเข้าไปดูด่านนะครับว่าเจ้าที่ตำรวจนะครับ อ่ะตั้งเห็นกันตั้งกันมากี่ชาติกี่สมัยแล้วว่ามันลดลงหรือเปล่าไอ พี เอ็ม สองจุดห้า ของเขาเนี่ยก็ผมก็ต้องฝาก ท่านผู้ว่านะครับท่านชัชชาติแล้วกันนะครับว่าท่านจะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับเพราะว่า ประชาชนนะครับใช้รถใช้ถนนเขาเดือดร้อนกันนะครับตอนเช้านะครับต้องมาเจอกับปัญหารถติดนะครับพอตอนสายๆก็มาเจอปัญหาการจราจรก็คือด่านควันดำนะครับไม่ใช่แต่ณจุดนี้นะหลายจุดแม่นบ่หลายจุดบ่ไปขายพ่อค้า พ่อค้าไม่อยู่หม่องนี้ก็ <laughs> เคยตรวจบ่เคยตรวจบ่
โอ้ย
เคยตรวจบ่
บ่รถไฟมันหัวจะสามปีกว่า
อ๋อ
มันยังไม่มีปัญหาหรอก
<laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยว ผมจะเข้าไปสอบถามเจ้าหน้าที่กันว่าจะมา เปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนหน่อย พอดีสอบถามเรื่องราคาของพ่อค้าใครที่แวะผ่านมานะครับก็มาใช้บริการพี่เขาได้นะครับอยู่กมที่สองบวกหนึ่งร้อยอ่าไล่มาสองร้อยนะครับตรงก่อนถึงแยกบางบอนหนึ่งนะครับมาเปลี่ยนกับพี่เขาราคาไม่ได้แพงเหมือนบ่
อ่านี่นี่เริ่มต้นกันเป็นอาหารที่บาท
มี เริ่มต้นแค่บาท
เริ่มต้นเป็นอาหารที่บาทคู่ละร้อยคู่ละร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยมีหมดมีทุกรุ่น
อ่า เริ่ม มีทุกรุ่นแทบทุกรุ่นมาเปลี่ยนกันได้ผู้ใดไอ้มาใส่บริการพี่มันได้เพิ่นเป็น เอฟ ซี มู่เฮาโอ้ยจำป้อมหมอน้อมได้กันบ่
ครับจำได้ก็ยังจำได้
เออมันจำได้นี่แหละครับก็ฝากฝากครับฝากร้านฝากร้านกันไปเลยอ่าเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไป ไปเบิ่งดานไปถามผู้กองเนี่ยนะว่ามันลดลงไปเท่าใดแล้วเห็นกันตรวจกันอยู่นี่ต้องโดนต้องเยอะต้องแย่แล้ว อ่าสวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวต่อไปก่อนเด้อพ่อข้าเลย <laughs> ฝากรถได้เด้อ <laughs> อ่า นี่ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูนะครับเห็นตรวจกันนานแล้วไอ้ด่านควันดำเนี่ยนะครับ อ่าตรงที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับตอนนี้เป็นถนนกระประพฤกษ์ด้านขาเข้านะครับกมที่หนึ่งบวกสองร้อย นะครับ จุดนี้กมที่หนึ่งบวกสองร้อยการจราจรนะครับด้านขาออกขาเข้านะครับคล่องตัวนะครับอ่า ถือว่าคล่องตัวมากนะครับรถใช้ก็ ใช้ได้ดีเอ่อใช้ได้ดีเลยเพราะว่าการจราจรไม่ติดนะครับ ก็ต้องฝากประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องประชาชนนะครับที่ใช้ใน ทางด้านถนนกระพฤกษ์นะด้านขาเข้านะครับกมหนึ่งบวกสองร้อยนะครับให้ชะลอชะลอนะครับด่านตรวจควันดำนะครับตรงนี้นะครับ เลยสำเพ็งมา เล็กน้อยนะครับ เลยสำเพ็งมาเล็กเล็กน้อย สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ รายการสดๆนะครับเคลื่อนที่เลยนะครับจากผมป้อมประนอมนะครับนี่ พาเพื่อนๆนะครับมาชม ด่านด้วยกันมาสอบถามผู้กองแล้วกัน เห็นตั้งกันมานะครับนานแล้วมันลดลงไปเท่าไหร่นะครับ ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็เป็น กำลังใจให้เจ้าหน้าที่นะครับ ของ จราจรกลางนะครับกองกำกับการหนึ่งนะครับ อ่าผมตอน ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ที่ฟุตบาทนะครับเป็นที่ปลอดภัยนะครับ อ่าอย่างที่ เห็นไหมครับท่านผู้ชมนะครับผมยืนอยู่ที่ปลอดภัยนะครับไม่ลงไปอยู่ที่ บริเวณนะครับที่เจ้าหน้าที่ทำงานนะครับมีเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่จุดนี้นะครับ ก็มีทั้งหมดตำรวจหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนายนะครับตรงนี้นะครับเขาทำงานกันนะครับเราก็ไม่ไม่ไปว่าเจ้าหน้าที่เขานะครับ เพราะว่าเขาก็ทำงานเหนื่อยแล้ว เนาะ อ้าว ทำไมเก็บกลวยอ่ะ อ้าวทำไมเลิกอ่ะ หรือเขาขยับนี่ก็เราก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวให้เดี๋ยวค่อยเข้าไปสอบถามนะครับตอนนี้ ประชาชนเขามาใช้บริการนะครับใช้แบบ ไม่ค่อยอยากใช้หรอกเพราะว่าถ้าควันดำนะครับ ถ้าดำนะครับก็ต้องเสียค่าปรับนะครับอันนี้ไม่ถูกใจแน่นอนนะพี่สำหรับพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ต้องฝากประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งครับรถที่ใช้ดีเซลนะครับเอาไปตรวจนะครับให้ มันเรียบร้อยนะครับไปเปลี่ยน ถ่ายน้ำมันเครื่องบ้างนะครับ อ่าอันนี้ต้องฝากนะครับ ว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้นะครับอันนี้มันเป็นหน้าที่ของเขาครับเราไม่สามารถเลยเปลี่ยนแปลงอะไรกับ ตามคำสั่งของนายเขาได้นะครับ อ้าวเห็นผมไลฟ์สดแป๊บเดียวก็พากันเลิกเลิกด่านแล้ว เหลือเหลือเหลืออันนึงครับเหลืออันนึง เหลืออันนึงเดี๋ยวสอบถามสอบถามหัวหน้าด่านแล้วกันนะวันนี้ใครเป็นหัวหน้าสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับผู้กอง สวัสดีผู้กองยศกร ขออนุญาตสอบถามนะเป็นคนอีสานมาเนาะเนี่ย อ๋อ
เดี๋ยวเพิ่งไล่ดีกว่า
อ่าเดี๋ยว
เอาน้ำกินก่อนเรากินก่อน
อ๋อครับครับไม่เป็นไรครับขอบคุณขอบคุณพี่อันนี้เจอกันประจำ ไม่ <laughs> เป็นไรขอบคุณอ่าวันนี้ก็เอ้าเลิกเราบ่ครับเลิกเราบ่ เมื่อไทยหนาเมื่อไทยหนา พักอ๋อกินขอไป
นั่งเลย
อ๋อ
ย่าง
<laughs> คิดถึงคิดถึงคิดถึงทุกท่านบ่บ่คอยได้ลง
ว่าเพราะว่า พระน้อมนี่พระน้อมพระนุ่มพระนุ่มเขายัง
ครับ ก็
พักพวกกันละ
เดี๋ยวกันไม่ได้พักพวกกัน
ครับ
ตรงไงเชียงสายมันคุยกับเราแล้วตอนอยู่เกียร์ทั้งดวนตรงไง
อืม
ไงไป
รถไอ้ควันดำของเขานี่
ครับ
ตั้งมาโดนแล้วนี่ประชาชนอยากถามนี่มันลดลงไปเท่าไหร่แล้วครับท่านลดลดลงไปหลายไป
มันบ่ได้หลายแล้วมันก็ลดลงเพราะว่ามันก็เป็นการป้องปราบเวลามาบ่ล่ะ
ครับ
มันก็เป็นป้องป้องปราบได้
ครับ
ได้ไม่ดีสั่นเลยเนาะ
ครับท่าน
ถึงว่ามันจะบ่ได้หลายแล้วมันก็นิดๆหน่อยๆครับเพราะว่ามันตอนเขาไปเห็นรถ
ขอขอนั่งน้ำได้เด้อขอนั่งน้ำได้ปะ
ได้ได้ได้แต่ว่าไอ้ในว่า
เนาะขอนั่งน้ำได้เนาะ
เพิ่งไล่คุยกัน
เออเดี๋ยวจังคุยเดี๋ยวจังคุยเดี๋ยวตอนนี้ประชาชนน่ะอยากมาสอบถามผู้กองผู้กอง อ่าจริงๆแล้วเนี่ยตำรวจ จราจรกลางนี่ว่าจาดีกันแทบทุกคนเนาะอันนี้ก็ก็ต้องขอชื่นชมพวกท่านว่าเวลาผมลงด่านนี่ก็บ่ค่อยมีปัญหาดอกเพราะว่า
ครับ
ผมก็บ่มีเจตนาที่สิมาว่าเจ้าหน้าที่อยู่แล้วเนาะอยากมาสอบถามอยากมาตามที่ประชาชนที่เขาสงสัยว่า
ครับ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 
เห็นตรวจกันมาโดนปานนี้นี่ หนึ่งสิ่งที่ตำรวจนี่อยากได้นี่ อยากได้แบบด้านถาวรบ่ แบบว่าเพื่ออ่าท่านชาติชาติเนี่ยอาจจะจัดตั้งเป็นด้านแบบถาวรให้ไปเลยจังสิ
อุ้ยมาครับ
ดีบ่
ครับครับ
มักบ่เอาอีหลี
จับตำรวจไปอยู่ จับตำรวจไปประจำตามด่านให้มันเป็นแบบเป็นรูปธรรมดีๆเลยนะ
ครับท่าน
ครับ
อยากมันบ่อยากอยากได้แบบด้านแบบประจำเหมือนเหมือนคือจังไอ้ไอ้ยังก็ไอ้ด้านตาซังนะ
การจะตั้งอ่ะ
อ่าแบบนั้นไหม
ครับได้
เพราะว่าหนึ่งหนึ่งเอาจริงๆเนี่ยผมก็เป็นห่วงเจ้าหน้าที่กันทุกคนเนาะว่าการมาทำงานแบบนี้นี่อ่ารถเห็นมารถใส่ความเร็วเกิดเนี่ยลูกน้องนี่ถือส้นตายมานี่มัน
ครับครับ พูดอะไร เออ นี่แหละ
ผมก็เป็นห่วงเอาอี
โอ้ขอบคุณหลายขอบคุณหลาย
สาบานเลยผมก็เป็นเป็นห่วงเจ้าหน้าที่เอื้อน
เออ
ในในส่วนหนึ่งเห็น
ในความเห็นใจกันยังดีอยู่
บก บกเห็นใจเห็นใจอันนี้เห็นใจเจ้าหน้าที่ผมก็พยายามที่บอกพี่น้องประชาชนห้ามด่าเจ้าหน้าที่เป็นอันขาดอันนี้ก็กับฝ่าประชาสัมพันธ์อยู่เรื่อยว่าด่าเจ้าหน้าที่มันบ่ดีเนาะต่างคนต่างแบบทำงานกันไปเพิ่นก็เดียนเหนื่อยแล้วแดดผู้ใดสิไม่อยากนั่งตากแดดอยู่นี่
มันถูกต้อง
ผมนั่งอยู่นี่ผมโอ้ยบนมือแดดแดดร้อนๆเนี่ยเออมันไม่มีผู้ใดอยากตากแดดหรอกเนาะท่านเนาะ
ครับผม
เออทำงานกันเหนื่อยอยู่แล้ว อ่าก็อยากอยากให้ตำรวจนี่ผมจริงๆนี่นักรบท่านเทียอยากให้ตำรวจมีสวัสดิการดีๆ
ครับผม
อยากเพิ่มเงินเดือนให้บุละ
ครับที่ได้ไหน
คันมันเป็นไปได้เป็นนายกผมเพิ่มเงินเดือนให้
ตาหน่อยก่อนเราดี
อ่า คน
เราดีอาจารย์
ว่ามันไม่ยิบกันแล้วมันป้อมเตี้ยก่อน
ผมมักจะอยู่ด้วย
ป้อมประนอมครับป้อมประนอมครับ
ป้อมมันน้อมเนี่ยการพูดจา
เออดีดีดีครับดีไงดีครับผม
ยอมรับ ทุกครั้ง
เอาผมกับว่า
ยอมรับ
ไม่ลงดันลงอย่างนี้
ได้มี ครับ
เออเออ
กับ
ภาคอีสานเนาะ
ไม่ได้ให้กำลังใจตำรวจ
จากให้กำลังใจครับตลอดละละบ่ได้มีมาเจตนาผมก็
เพราะมันจะไปถามพวก
ผมก็ต้องขอขอโทษลูกน้องท่านอาจจะอ่ามีบางท่านอาจบ่มักอ่าก็ฝากขอโทษเพิ่นนำทุกคน
ครับ ครับผม
เพราะว่าบ่มีเจตนาอย่างที่สิมาแบบว่าป่วนมาหยัง
ครับผม
คือแบบอ่าอ่ามี เจ้าหน้าที่บางคนบางนายอาจจะบ่มักว่าการทำงานของนี่ผมว่าขอต้องขอขอโทษเพราะว่ามัน เอาใจทุกคนเนาะผมว่าผมว่า
ครับผม
เข้าใจเข้าใจ อ่าครับผมก็มาอยากมานำเสนอให้ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองหรือท่านชัชชาติหรือนายกรัฐมนตรีเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงอย่างก็ได้ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้ปลอดภัยลง
ครับ
การตั้งด่านแบบนี้ว่า ในในส่วนหนึ่งนี่ก็บ่มีเจ้าหน้าที่ ควันดำไอ้เจ้าหน้าที่ไอ้กรมมลภาวะมาอยู่นำแม่นบ่ อันนี้ก็ได้เนาะ
บ่ตามจริงนี่เขาต้องมาเขาร่วมตรวจซีไฟเนี่ย
อ่า
พวกสิ่งแวดล้อม
อ่ากทม
พวกเขต กทม
อ่า
พวกแวดล้อมพวกขนส่งไงมันวะแล้ว
คือ
ครับ
ก็พวก
เขากำลังบ่พ่อ
กำลังเขาว่ามีเขามาตรวจได้แล้วครับมาตรวจเส้น
อืม
เขามาตรวจด้วยกันนะ
อ่า
มาตรวจตามแผนเขาตรวจ
กันกันแล้วแต่ว่ากำลังเขาบ่พอเขาก็ไปจุดนั่นที่
เออตัวนั้น
ที่ผมอาจจะบ่เห็นก็ได้แม่นบ่ล่ะเพราะว่าผมบอกว่าบ่มีกับบ่แม่นเพราะว่าบางหม่องมันก็มีอยู่
ไม่เห็นไม่เห็น มี
เออมันก็มีอยู่ว่ากำลังอาจจะบ่พอคือจัง
ครับครับครับ
อ่าท่านว่าเนาะ
อย่างเช่นรอบในเนี่ยอยู่แถวคลองสองคลองเตยเนี่ย
เพราะว่า ครับ
รู้สึกว่าเจ้าที่กทมเนี่ยเขาจะลงมา
ครับ
เกือบทุกนั่นเลย แต่รอบนอกของเขาเนี่ยรู้สึกว่าดูโอนี่แต่ว่าแถว
อืม
ทวีวัฒนาเนี่ยมา
อ่าอ่าแมนแมนไอ้โซนนั้นโซนนั้นผมก็เห็นอยู่ทั้งทั้งไอ้กระไอ้นี่
ทั้งสายลมทั้งอย่างเนี่ยมาครับ
ผู้กองเดชะเป็นเป็นไปจังไดคือเงียบหายเด้อไปอยู่ในสตชหรอบ่
ผู้กองเดชะไปอยู่จอล้อแล้ว
เฮ้ยเราเราเป็นชาวถึงกระบาดแล้วเหรอ
เป็นสารวัตรแล้วโอ้ย อ่า
ไว้ท่าตัวน้อยแล้ว
แมนแมนครับ
เออใช่ครับ
เราเราถึงสวัสดิ์แล้ว
เป็นสารวัตรอ่าอ่าสารวัตรอาจจะเพิ่งผมเนาะโอ้ดีใจน้ำดีใจน้ำจากสารวัตรเออ
เห็นเห็นเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็น
ก็ดีใจน้ำอยู่นี่เพราะว่าท่านถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่ผมเคารพเพราะว่าท่านเนี่ย
นี่ครับ
ก็จาดีคือคือจังท่านผู้กองนี่แหละคือจังท่านนี่แหละท่านดาบนี่แหละก็จาดีคือกันนี่แหละ
นี่หลับนี่หลับ ครับ ครับผมครับ
ผมก็ขอให้ยศตำแหน่งให้เลื่อนขึ้นคือกันเนาะ
โอ้ยยินดีครับ
อ่า <laughs> ไอ้ผู้ใหญ่อาจจะเห็นอ่า เพราะว่าอีกส่วนหนึ่งผมก็เป็นกำลังใจให้พวกท่านทำงานต่อไปผมก็ไม่มีอย่างดอกว่ามันลดลง มันลดมันลดลงในประชาชนอยู่ได้หู้จักนี่นะ สิไปตรวจสอบบ้างเนี่ยจังนี่หู้จักว่า พี เอ็ม สองจุดห้า มันลดลง
คือรถเนี่ยพอโดนไปสั่งโดนไปจับแล้วมันบ่
อืม
พอโดนมาแล้วปั๊บเนี่ยเขาก็ต้องไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรถ
อืม
ใบสั่งกันบ่ใบสั่งมันมีบอกว่าเอ่อต้องไปเฮ็ดรถเด้อ
ครับครับ
แล้วรถไม่นี่มันก็ จำอีกกันบ่เขาก็ไปเฮ็ดรถ ไปเฮ็ดหัวฉีดรถใหม่
อืม
อ่าส่วนการเปลี่ยนรอบน้ำมันเครื่องอย่างต่างๆเนี่ยเขาเฮ็ดอยู่แล้วเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกระยะ
อืม ครับ
แต่ว่าในเรื่องเรื่องหัวฉีดเนี่ยหัวฉีดรถยนต์เนี่ยมันดิต้องไปเฮ็ด
อื
ต้องไปปรับ
ม
ต้องดูแล
ต้อง
ต้อง
ตาม
ดูแล
ดูแล
รถเก่าแต่ว่าบางครั้งเนี่ยรถเก่าเนี่ย
ก็ดำนะครับ
เขาคันเขาดูแลดีมันกับบ่ดำ
ก็ดำนะครับก็ดำนะครับอย่าคิดว่าดำอีกคนมาขั้นจะบอกเขานั่น
บ่ดัง
มีการว่ากล่าวบ่กันเล็กๆน้อยๆมันเกินมันขาดเล็กๆน้อย
ครับพี่วากาว
บอกตลอด
พี่วา
บอก
ๆว่า
กาว
เราตลอดครับ
กล่าวเพื่อน กันบ่เกินหลายอย่างเนาะ
กวากาวไปครับ
ครับ
ค่าค่าที่มาตรฐานตัวใดครับ
ค่ามาตรฐานบ่เกิด
บ่เกินจักเปอร์เซ็นต์
บ่เกิน สิบสิบสามเมษายนที่ผ่านมานะ
สิบสามเมษา
กรมควบคุมมลพิษมาให้สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อที่ว่าไอ้เปลี่ยนขึ้นมาอันวะสามสิบเปอร์เซ็นต์
เออเปลี่ยนมาเป็นสามเปอร์เซ็นต์ ว่าเนี่ย
อื
แต่มือใส่แค่
ม
แต่คู่มือนี่ใส่ของเก่า
ที่หา ที่หาตามเรา
ที่ปกติหา
เราเราอยู่ครับ
เพราะว่าสามสิบมันจะดรอป
บริสามสิบสี่
เขาก็บ่อยาก เฮ็ด
สามสิบมันกะโอ้โห
มัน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 โหดไป
โอ้ยมันมันขูดไป
อ่าโอ้โหสุดยอดสุดยอดที่ลีเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ประชาชนนี่เอาจริงๆมันกะ
ผมบอกผมบอกตั้งเนี่ยบอกผมจริงเนี่ยบอกผมจริง
อันนี้บอกว่า
เอาแบบอ่าว่าความจริงเนาะมัน
ผมจริงเราบอกตั้ง
คือว่า อืมนี่แหละประชาชนแบบ สงสัยว่าเฮ้ยที่เขาเปลี่ยนมานี่มัน คือเขาจอดอยู่ซื้อมันก็จะบ่ขึ้นบ่บ่ต้องเหยียบหรอก <laughs> แอนน้องพี่น้องเออเออ
ก็บังครับตรงบังแน่นอน
กะ อื
การว่าแต่ตามมันทีก็รู้ไว้ครับที่การแบบตาม
ม ท่านเป็นคนทางใดก่อน
มหาสารคาม
มหาสารคามโอ้ยอยู่ใกล้กันร้อยเอ็ดเนาะบ่ได้ไกลกันเออพี่ดาบพี่ดาบ
ผมอยู่บนนะครับ
อยู่บนพี่ดาบซื้อยังพี่ดาบ
ยากครับ
อ่า โอเคครับ กับบ่มีหยังดอกมาเยี่ยมมายามบ่ได้บ่ได้ลงมาหยังหลาย
ดีแล้วละ มันจะได้คุยกันจังมวนมันจังหูเรื่องกันมันว่า
ครับ โอ้ยมวนนี้แล้วผมผมบ่ได้ที่เรียนนะพี่น้อง
มันมันว่า
ปนอม
อารมณ์ไม่แบบกัน
บ่เคยบ่เคยไปบ่เคยไปด่าเจ้าหน้าที่บ่เคยไปห้าไอเดียแม่นบ่
ก็ดีก็ดี ว่าดีก็โอเคอยู่
ผมผมก็เจ้าหน้าที่ตำรวจผมขึ้นโรงพักแม่น
เขาก็ไม่ได้ให้หรอก
แม่นหลายโรงพักนี่ขึ้นไปกับไส้กับผมผมก็ผมกับบ่มีหยังสิด่าเบิดเบิดก็
คือคนอีสานเท่านี่บอกมันสิล่ะ
อันนี้เนาะ เออก็บ่มีหยังหรอกครับ
บอก บอกครับ
อ่าก็มาไอ้ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องที่ใส่รถใส่ถนนเนี่ยอ่าคันควันดำนี่ก็ผมก็อยากให้ไปอ่า ไปแก้ไขเนาะมันสิบ่ได้จักบาทละคันเสียค่าปรับนี่
ครับ พันหนึ่ง
อ๋อพันหนึ่ง
อืม หนึ่งพันบาท
แต่ว่าของเขานี่บ่มีการปรับปรับเนาะอยู่นี่บ่มีกับ
บ่บ่บ่มีที่ฉันไม่สั่งอย่างเดียว
อ๋อเขียนไปสามารถปรับทางเอ่อเอียงกับ พี ทีเอ็ม
ได้ทั้งพี่เดียมได้
พี ที เอ็ม ได้
ครับ
อ๋อ
อ่า อ่าได้มันนี่นี่ระบบการ
ครับผมลาครับ
อ๋อ
ให้เขาชำระทางเคแบงทางไปหลายอย่าง
อ่าสมมติว่าผู้ใดอยากอยากอยากชำระแม่นบ่ครับเพิ่นก็สิมีแบบ
ตังครับ
นี่เด้อเอาไปให้เด้อจังสิเอาไปแจกมันบ่นี่จังสิ
แจกครับแจกด้วยครับ
เออได้แจกทุกรายไปเขาจะพันทุกราย
เนี่ย
แจกแจกคนที่โดนจับแจกด้วยครับ
เลย โดนปรับ
เนี่ยแบบนี้แหละครับ เออเป็นตัวอย่างนี่เอาแกบเอานี่ผู้ใดอยาก ผู้ใดบ่มีผู้ใดอยากเสียหรอก <laughs> เออบ่ซื้อซะบ่มีผู้ใดอยากเสียพันหนึ่งหมดนี่นี่แม่นว่า
ครับพันหนึ่ง
พุ่นน่ะโอ้ยรถไห้ก็บ่ได้เนาะ <laughs>
ประมาณปีสองพันหกสิบสาม
อ่า
มันมันเป็นมันเป็นของเขาเปิดขึ้นมานะ
เดือนเดือนสิงหาเห็นว่าเขาปรับปรุงการค่าปรับแบ
อ่าอ่า
เป็นยังบ่ได้เลย
บใหม่เห็นว่า มีคนดำเนี่ยมันบ่ลด หาอื่นยังลดได้
คือกฎหมายมัน
แต่ว่าการปรับไอ้ พี ที เอ็ม เนี่ยถึงเขาสิอยู่นี่บ่ได้ปรับแต่ว่าสามารถเอาไปแบบไปปรับทางอื่นเขาเอื้นเขาความหมายของเขาคือว่า พี ที เอ็ม เนาะ
Police Ticket Management การบริหารจัดการใบสั่งคือว่าเขาร่วมกับ
อ๋อ
อ่าทั้งขนส่งกันว่า ทั้ง
อืม
อ่าทางนั้นกรุงไทย
ครับ
การบริหารจัดการนะครับทั้งมหาวิทยาลัยทั้งพวกที่นี่ร้านที่นี่คำว่า พี ที เอ็ม
อ่า
ร้านท็อปร้านอย่างนี้
อ๋อ
สามารถสแกนเข้าไปแล้ว
สะดวกสบาย
สะดวกสบายแล้วก็เนี่ยที่ให้บ่ให้ยึดใบขับขี่ตอนนี้
อืมอืม อื
เพราะใบขับขี่มันจะเป็น
ม บ่มีแล้วยืดไปครับพี่
บ่ยึดบ่มีครับ
อืมขอบคุณท่านนะที่ให้ข้อมูลอ่าประชาชนเนาะผมก็เป็นกระบอกเสียงหนึ่งที่เอาไปให้ประชาชนอ่าได้รับรู้รับทราบ
ครับผมครับ
อ่า เฮียมาอาจจะจะธรรมดาป้อมหมอน้องดอกอีหลีจริงๆอ่ะบ่ได้มีเจตนาที่มาว่าเจ้าหน้าที่หรอก แค่มาสอบถาม ว่าก็คิดถึงคิดถึงบ่ได้ลงโดน <laughs> โอเคครับผมอีกขอกราบไล่ท่านผู้กองไอ้ยศกรนะครับกับไอ้ พี่ดาบพี่ดาบของเราสุดสุดร่องเนาะโอเคท่านผมขอกราบลากินเขา
ครับผมครับผมครับ
เลิกเลิกอย่ามงเลิกอย่ามง
อีกน้อยเนี่ย
ง่ายๆบ่
มากุลาจะได้สอง
ได้หลายไปได้หลายไป
วัน
<laughs> อาจจะได้ว่าหลายคนเขาไอ้ปรับปรุงเขาอาจจะได้ว่าหลาย
ก็ได้ครับ
อ่าโอเคโอเคขอบคุณหลายๆท่านขอบคุณ
ครับครับครับ ถูกเอาหน้าไปทำไง
ขอบคุณขอบคุณอ๋อ
เอาหน้าไปกดเอาเรื่อง
โอ้ยขอบคุณขอบขอบคุณครับ
เอามา
น้ำใจ น้ำใจล้นหลามไอ้เจ้าหน้าที่ จราจรนะ
ไปบงชุดไหนไปบงชุดไหนบงชุดแน่ไปบงชุดไหนพายไปแน่ชุดไหน
ของเรา อ่าชุดชุดใดชุดใดอ๋อนี่บ่นี่บ่ โอ้ยนี่เอาเอาผู้กองยศกรเนาะ อ่านี่นี่นี่ละนี่ละสวัสดีครับท่านครับกลับกันเด้อกลับกันเด้อ เป็นคนอีสานบ้านเฮาบ่นี่ หรือบ่แมนอ้าวอ้าวโอเค
ชุดไหนประกาศ
เนี่ยชุดผู้กองยศกร อ่ากับพี่ดาบออกกราบลาเด้ออ่า
ครับผมครับผม
อ่าครับครับต้องขออภัยเด้อขันบ่ต้องฝ่ายอีกเทื่อนึง <laughs> โอ้น่ารักดีกันทุกคนนี่แหละครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ ก็ก็พูดจาดีแบบนี้มันก็มันก็ดีครับประชาชนแบบเขาแบบอุ่นใจอุ่นใจที่แบบเอ่อได้พูดคุยได้สอบถามเรื่องการปรับการ อ่าเกี่ยวกับการเสียใบ เสียใบสั่งเนาะอันนี้ นี่แต่คนที่สามบ้านเขาครับเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ ไม่ได้มีปัญหายังครับ <laughs> อ่า อ่าขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาอ่ารับชมนะครับป้อมมาน้อมไล่นะครับ ผมขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับนะครับขอต้องขออ่าใส่ภาษาอีสานมาว่าเจ้าหน้าที่ ของเขาเนี่ยก็เป็นคนอีสานด้วยกันอ่าไม่มีเจตนาที่ไป ไปด่าไปหยังเพิ่นเนาะอ่าแล้วแต่ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกับฝากถึงท่านผู้ว่านะครับ เขาก็ไม่อยากมาเห็นงานดอกตากแดดแบบนี้ กะ อาจเป็นไปได้ก็ หาแบบด้านแบบถาวรเนาะโอเคผมก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องสวัสดีครับบ๊ายบาย